ไม่ใช่ไปที่ไหน ตัวเองว่าตัวเองเฉลียวฉลาดคว้างไปหมด พูดพล่ามไปหมดก็ไม่ใช่นะ เพราะนั้นให้เรารู้จักนะเข้าไปรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักมองดูชุมชนสังคมของเขา เขาวางตัวยังไงเขาทำอย่างไร เราก็ไปสังเกตสังกาจากนั้นเราก็จะค่อยแสดง ความรู้ความสามารถของเรา แสดงอากัปกิริยาของเราแต่จะให้มันด้อยเกินไปอย่าให้มันเด่นเกินไป เราต้องสังเกตนะ คนโบราณเขาว่า หมาไปบ้านอื่นมันต้องเอาหางตกไว้ก่อนแปลว่าทำท่ายอม แต่พออยู่ไป ถ้าว่ามองมองดูแล้วไม่เห็นใครที่จะเด่นกว่าตัวเองเนี่ยหมามันยกหางแล้วทีนี้ แปลว่าข้าเนี่ยเหนือกว่าใครมาแต่ข้าจะ จัดการทั้งนั้นแหละมันยกหางขึ้นมาแล้วแปลว่ามันไม่ยอมใครละทีนี้ แต่หมาเข้าไปในบ้านอื่นมันต้องเอาหางต่ำเดินกับแบบ ระมัดระวังฮะ นี่แหละ ขนาดหมามันก็ยังรู้จักวิธีการหลบรู้จักหลบรู้จักหลีกรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนต่อชุมชนสังคม แต่เราเป็นมนุษย์ไปที่ไหนเธอเลอทาล่าแข็งกร้าวไปหมดไม่น่าจะถูกนะ อันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะคือท่านเอาธรรมชาติ มาแนะนำสั่งสอน นี่แหละต้องศึกษาวิชาในโลกนี้ต้องศึกษาทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าจะสยามภูมีแต่พระพุทธเจ้าองค์เดียวที่ว่าสยามภูรู้แจ้งโลก นอกนั้นมีแต่วิชาที่ได้เรียนทั้งนั้น professor ขนาดไหน ท่านเซอร์ขนาดไหน ด็อกเตอร์ขนาดไหนได้เรียนทั้งนั้น เรียนวิชาในโลกไม่จบ เพราะนั้นอย่าทะนงตน อย่าอวดถ้าอวดมากอะไรยิ่งโง่มากคนนั้น ข้าพเจ้าเป็นเป็นผู้รู้เป็นผู้ฉลาดนะแปลว่าโง่มากรู้เท่าที่รู้ท่านเองเรื่องที่ไม่รู้นะมีตั้งเยอะแยะไป ยกตัวอย่างเนี่ยอย่างวิชาหมอเนี่ยรู้ทั้งหมดใช่ไหมขนาดหมอจริงๆก็ยังไม่รู้ทั้งหมด ภาษาก็เหมือนกันภาษาคนกับคนแต่ละเผ่าอีกภาษาของเขาอีก เรารู้ทั้งหมดใช่ไหม ไม่รู้คำว่าไม่รู้ตอนนั้นคือเป็นไงผมไม่รู้ครับนั่นแหละความโง่ใช่ไหมไม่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 โง่ครับแต่ผมไม่รู้ฮะ นี่แหละทางที่จริงเขาโง่ชัดๆนั่นแหละแต่ไม่ยอมโง่ฮะเพราะมันมันมันอวดดีไว้ก่อนแล้วนะ นั่นแหละโลกทั้งโลกมันเป็นอย่างนั้นนะไปที่ใดอย่าอวดฉลาดอย่าอวดเก่งให้เป็นผู้ฟังให้เป็นผู้ศึกษาไว้จะดีกว่าเราจะรู้จักทางหลบทางหลีกจะได้วิชาจากความรู้ของเขาอีก ถ้าเราไปประมาทเขาหมดแล้วเขามีความรู้เขาก็ไม่บอกไม่สอนให้เราแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ